ที่นี่เมื่อเข้ามาแล้วนะถือว่ายังคงสุขสงบร่มรื่นแล้วก็เย็นเพราะว่าที่นี่รายล้อมไปด้วยต้นไม้นะและที่สำคัญก็คือสถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นดินแดนสัปปายะนะคะเหมาะแก่การปฏิบัติมากๆนะคะแม้ผู้คนจะมาที่นี่มากมายนะคะแต่ว่าพระอาจารย์ก็ยังคงนำวัดปฏิบัตินะคะปฏิบัติให้กับภพภูมิอย่างสม่ำเสมอนะคะ
วัดป่าพระพิฆเนศ หรือวัดป่าบ้านบาก บ้านปากน้ำ บุ่งสระพัง เป็นวัดร้าง ตั้งอยู่ในดงคเนศ หรือดงพิฆเนศ ตามภาษาปากชาวบ้าน เดิมเป็นชุมชนบุ่งสระพังโบราณ เรียกว่า บ้านตะเนศ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์มาตั้งแต่ยุคหินตั้ง มีการขุดพบโครงกระดูกคนแปดศอก และใบเสมาหินทรายหลากหลายขนาด ตั้งกระจายอยู่ตามป่า มีการพบพระพิฆเนศหินทราย ชาวบ้านเรียกว่าพระมีงวง และค้นพบโคนนทิที่ชาวบ้านเรียกกันว่ากระทิงหมอบ และพบปีกยอดปราสาท สันนิษฐานว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นเทวสถานมาก่อน เมื่อมีการรับพระพุทธศาสนาแบบธรวดี จึงได้เปลี่ยนเทวสถานให้เป็นวัดในพระพุทธศาสนาในกาลต่อมา
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้รายการคนหัวนาคเรานี่ ไม่ได้มาตามรอยพญานาค
ใช่ค่ะ
แต่เรามาสถานที่ที่ได้ขึ้นชื่อลือชาว่ามีความศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
และปัจจุบันนี้ผู้คนเดินทางมาขอพรกันอย่างมหาศาลอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ
ที่นี่ต้องต้องบอกอย่างนี้ว่าเหมือนเป็นดงนะครับ เป็นดงเป็นป่า วันนี้พาอาจารย์เจมาที่นี่ที่ไหนนะอาจารย์เจ
ใช่ ที่นี่นะคะเขาเรียกว่าวัดบ้านบากดงคเณศนะคะอยู่อำเภอดอนมดแดงจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
อ๋อ หรือเขาเรียกอย่างหนึ่งว่าวัดป่าพระพิฆเนศหรือพิฆเนศนะครับ
ใช่ค่ะ
ชาวบ้านจะเรียก
อืม
อยู่ที่จังหวัดอุบลนี่ปัจจุบันนี่เขาเรียกว่าสถานที่แห่งนี้นี่ ขึ้นอันดับในความเขาเรียกว่าสายมู
ค่ะ
ขอพรหรือคนที่มาขอพรและสำเร็จเยอะมาก
ใช่ค่ะ
จนทำให้รายการของพวกเรานี่ต้องเดินทางมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าความศักดิ์สิทธิ์ของวัดป่าพระพิฆเนศนี่
ใช่ค่ะ อืม
ได้ได้ยินคำล่ำลืออาจารย์เจว่าโอ้โหที่นี่นี่ใครมาขอก็สำเร็จนะ
ใช่ค่ะ
ไม่ว่าจะการงานการเงินโชคลาภ
ใช่ค่ะ
ในขณะที่เรามาถ่ายรายการก็คนนี่เต็ม
ใช่ค่ะ
ศาลเลยนะครับ ซึ่งเข้ามาแล้วอาจารย์เจเห็นบริเวณวัดเป็นยังไงบ้าง
ใช่ ที่นี่นะคะอ่าถามว่าปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างสะอาดสะอ้านแล้วผู้คนเดินทางมาเยอะมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือของที่นำมาสักการะองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะแต่ว่าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยประมาณ
อืม
สองสาม ปีก่อนที่มาก็คือวัดเงียบมากเหมือนลักษณะคล้ายๆเหมือนวัดอ่าร้างอ่าหรือว่าวัดที่เพิ่งบูรณะผู้คนตอนนั้นยังไม่รู้จักนะคะแต่ว่าด้วยชื่อเสียงอันเลื่องลือในเรื่องของความศักดิ์สิทธิ์ขององค์พ่อพระพิฆเนศผู้คนก็หลั่งไหลมาถือว่าเป็นไวรัลมากนะคะในจังหวัดอุบลราชธานี
อืม อืม คนมาเยอะมากอาจารย์เจและที่สำคัญนี้เป็นวัดป่าด้วยเป็นวัดที่ไม่ได้มีอะไรมากมาย
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
แต่มีความมหัศจรรย์ว่าทำไมคนถึงเดินทางกันมาเยอะวันนี้นี่จะพาท่านผู้ชมไปเขาเรียกว่าสืบสานตำนานดั้งเดิมถึงความเชื่อแล้วก็จะพาอาจารย์เจไปสัมผัสและขอพรองค์พระพิฆเนศว่าเฮ้ยทำไมถึงศักดิ์สิทธิ์จัง
อืม ใช่
แล้ววันนี้ไปกับพวกเราครับผมหนึ่งนาคาและอาจารย์เจแสนมนตราพร้อมกันแล้วไปกันเลยครับ
ความเป็นมาวัดป่าบ้านบากหรือวัดป่าพระพิฆเนศจังหวัดอุบล เทวสถานพราหมณ์ฮินดูในอดีตกาลมาสู่วัดพุทธในยุคปัจจุบัน ท่านเจ้าคุณพระมหา มงคลธรรมวัฒน์เจ้าอาวาสวัดป่าปากน้ำในสมัยนั้นกำลังดำเนินการก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่อยู่ ท่านก็ได้เริ่มเข้าไปบูรณะวัดร้างแห่งหนึ่งซึ่งต่อมาชาวบ้านเรียกกันว่าวัดป่าพระพิฆเนศสืบเนื่องมาจากการขุดพบพระพิฆเนศวรหินทรายที่ได้จากบริเวณดังกล่าวโดยมีความมุ่งหวังว่าจะทำให้วัดแห่งนี้เป็นวัดสำหรับพระธุดงค์ที่ต้องการความสงบซึ่งเดินทางผ่านมาได้ปรากฏพักอาศัยในระยะแรกท่านตั้งใจจะไม่ให้พระสงฆ์อยู่เป็นประจำเพราะต้องการให้เป็นที่ปลีกวิเวกจนกว่าจะมีชุมชนเกิดขึ้นในบริเวณนี้ในขณะเดียวกันท่านก็มักปลีกตัวออกจากหมู่บ้านมาจำวัดที่วัดป่าแห่งนี้จนเกิดความอบอุ่นใจแก่ชาวบ้านที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงซึ่งในอดีตท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์ได้กล่าวถึงสภาพวัดร้างแห่งนี้ว่าก่อนที่ท่านจะเข้าไปบูรณะป่าแห่งนี้เป็นที่อยู่ของฝูงลิงจำนวนมากมีคนเคยตามฝูงลิงพลัดหลงเข้ามาในป่าแห่งนี้มักจะพบเห็นเหตุการณ์แปลกๆต่างๆที่คาดไม่ถึงมากมายต่อมาท่านเจ้าคุณพระมงคลธรรมวัฒน์จึงเข้าไปบูรณะวัดร้างแห่งนี้ขึ้นเป็นวัดป่าประจำหมู่บ้าน วัดป่าพระพิฆเนศวัดป่าบ้านบากวัดป่าแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ขุดพบโบราณวัตถุที่มีความสำคัญยิ่งต่อการศึกษาประวัติศาสตร์ของชาติและในปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยสี่สิบเก้า ยังมีการรายงานการขุดพบโคหินทรายซึ่งเป็นงัวพาหนะของพระอิศวรตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์อายุในราวพุทธศตวรรษที่ สิบห้าถึงสิบหก ซึ่งขุดพบบริเวณข้างวัดป่าพระพิฆเนศ การขุดพบพระพิฆเนศหินทรายและโคหินทรายซึ่งเป็นงัวพาหนะของพระอิศวรตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ที่บริเวณวัดร้างแห่งนี้ทำให้เชื่อได้แน่ว่าวัดป่าพระพิฆเนศหรือวัดบ้านบากสถานที่แห่งนี้จะเป็นชุมชนโบราณและเป็นสถานที่ทางศาสนาพราหมณ์เทวสถาน ในยุคเจนละบกเจนละน้ำในยุคที่เฟื่องฟูเจริญรุ่งเรืองในครั้งอดีตกาลมีอิทธิพลสืบต่อมาจนถึงเขมรยุคเมืองพระนคร ต่อมาเมื่อพระพุทธศาสนาแบบธรวดีแผ่อิทธิพลจากภาคกลางเข้ามาและได้รับความนิยมจากประชาชนมากขึ้นตามลำดับพร้อมกับเขมรยุคเมืองพระนครเสื่อมอำนาจลง และสถานที่แห่งนี้ได้กลายเป็นวัดในพระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรืองและความเสื่อมสลับกันไปจนถึงการอพยพเข้ามาของประชาชนจากนครเขื่อนขันธ์กับแก้วบัวบานซึ่งมีเจ้าพระวอและท้าวคำผงผู้เป็นบุตรเจ้าพระตาเป็นผู้นำวัดแห่งนี้จึงได้รับการบูรณะขึ้นอีกครั้งโดยกองทัพของเจ้าพระวอเมื่อมีการขุดพบหลวงพ่อเงินศิลปะเชียงแสนล้านช้างในบริเวณวัดแห่งนี้ทำให้นักประวัติศาสตร์เชื่อกันว่าวัดแห่งนี้มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับการตั้งค่ายบ้านดอนมดแดงของเจ้าพระวอเมื่อครั้งหนีทัพเวียงจันทร์ก่อนยอมขึ้นเป็นข้าขอบขันธสีมาเจ้าพญากรุงธนบุรีและสถาปนาค่ายดอนมดแดงขึ้นเป็นเมืองอุบลราชธานีศรีวนาลัยในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์จากหลักฐานที่เด่นชัดเชื่อว่าวัดป่าพระพิฆเนศแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ขุดพบหลวงพ่อเงินพระชัยหลังช้างปัจจุบันหลวงพ่อเงินประดิษฐานอยู่ในวิหารหลวงพ่อเงินณวัดปากน้ำตำบลกุดลาดอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งหลวงพ่อเงินเป็นที่กราบไหว้และเคารพบูชาของพุทธศาสนิกชนจากทั่วสารทิศแต่ละปีจะมีประเพณีแห่หลวงพ่อเงินในเดือนเมษายนของทุกๆปีอีกด้วย
วัดบ้านบากดงคเนศแห่งนี้มีประวัติความเป็นมายังไงคะ
วัดดงคเนศเนี่ยจริงๆเพิ่งมาดังนะท่านผู้ชมนะถ้าใครติดตามทางโลกออนไลน์จะเห็นว่าโอ้โห
อืม
รถนี่ต่อสายกันมาเลยอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ
นะครับมาลัยเขาเรียกว่าดาวเรืองมาไหว้พระพิฆเนศกันขอพรบางคนก็จะโหตั้งจิตอธิษฐานมาจากบ้านแต่ที่นี่มันไม่ธรรมดาอาจารย์เจต้องพูดอย่างนี้ว่าที่นี่ถ้าย้อนกลับไปมันหลายยุคหลายสมัยเพราะว่าความเชื่อทางจารึกประวัติศาสตร์โดยเฉพาะวัตถุโบราณที่ขุดพบ
อืม ค่ะ ค่ะ
ที่นี่เขาสันนิษฐานว่าแต่ก่อนนี่จริงๆเขาเรียกว่ามันเป็นยุคตั้งแต่เจนละเจนละก็คือยุคตั้งแต่เริ่มต้น
อืม อ๋อ
หนึ่งพันสามร้อย ปีซึ่งยุคนั้นพระพุทธศาสนายังไม่ได้เข้ามาในประเทศไทย
ค่ะ
นะครับและยุคที่สองก็คือมาในยุคที่พระพุทธศาสนาเริ่มเผยแผ่ให้ชาวบ้านนี่จากนับถือผีพราหมณ์
อืม
พุทธศาสนานี่เริ่มเข้ามาแล้วคนเริ่มรู้จักไหว้พระสันนิษฐานจากการขุดพบพระพุทธรูป
ปางนาคปก
เงิน
อืม
ปางนาคปกหรือพระพุทธหลวงพ่อเงิน
อืม ใช่ค่ะแล้ว
ที่ขุดพบที่นี่แล้วก็มาถึงยุคปัจจุบันหรือนานมาแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นานมาแล้วเขาเรียกว่าพระวอพระตาคนอีสานพระวอพระตานี่หมายถึงว่าคนเฒ่าคนแก่ผู้นำชุมชนที่เขาจะเรียกกันว่าโอ้นานมาแล้วตั้งแต่สมัยพระวอพระตาเขาเรียกกันแบบนั้น
อืม อืม อ๋อ อ๋อเป็นเหมือนคำพ้องเป็นเหมือนคำพ้องอา
อ่าเป็นเหมือนคำพ้อง
ค่ะ
ก็จนมาถึงปัจจุบันซึ่งที่นี่เนี่ยมีการขุดพบพระพิฆเนศวรเป็นหินทรายอาจารย์เจ
ค่ะ อืม ค่ะ
ซึ่งอายุมากกว่า หนึ่งพัน กว่าปี
ใช่ค่ะใช่
ซึ่งนานมากแล้วชาวบ้านก็เลยแบบเขาเรียกว่า เริ่มมาบูรณะปฏิสังขรณ์ที่นี่โดยที่มียาทานจันทร์ชาวบ้านจะเรียกยาทานหรือหลวงปู่จันทร์ท่านนี่เป็นพระเกจิหรือพระที่ชอบปฏิบัติกรรมฐาน
อืม อ๋อ อ๋อ ค่ะ
ชาวบ้านไม่มีใครมานั่งสมาธิที่นี่นะ
อืม
ท่านนี่มานั่งสมาธิที่นี่
ค่ะ ว่าเหมือนที่พีคที่สุดเนี่ยก็คือตอนที่หลวงพ่อมาปักกลดที่นี่ท่านก็ได้นิมิตฝันถึงผู้ชายนะคะเหมือนผู้ชายแปดศอกนะคะบอกว่าให้ไปขุดกระดูกเขาขึ้นมาหน่อย เมื่อไปขุดเนี่ยก็ได้พบเจอจริงๆนะซึ่งปัจจุบันเนี่ยก็เขาเรียกว่าธาตุของผู้ชายแปดศอกก็คือประดิษฐานไว้ที่นี่ให้ลูกหลานได้กราบไหว้บูชา
อืมขนลุก ก็คือเจอหลายอย่างมาก
อ่า ใช่เปรียบเสมือนบรรพบุรุษก็ว่าได้
ครับ ก็คือต้องบอกว่าเริ่มต้นจากหลวงปู่จันทร์หรือยาทานจันทร์นะครับ
ค่ะ
ในการมาทำมาสร้างปัจจุบันก็มีรูปลักษณ์ท่านอยู่นะเป็นอนุสรณ์สถาน
ตามหลักฐานทางโบราณคดี วัดป่าพระพิฆเนศน่าจะเปลี่ยนผ่านกาลเวลามาหลายยุคหลายสมัย ผ่านความรุ่งโรจน์และเสื่อมสลายสลับกันไป จนกลายมาเป็นแหล่งโบราณคดีที่ทับถมกันมาสามยุคด้วยกันคือ หนึ่ง ยุคอาณาจักรเจนละ ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ปี พบพระพิฆเนศหินทราย หินปลีกยอดปราสาท และโคนนทิ ชาวบ้านเรียกกันว่า งัวกระทิงหมอบ ปัจจุบันพระพิฆเนศวรถูกนำไปเก็บรักษาไว้ที่วัดสุปัตนารามในเมืองอุบลราชธานี สอง ยุคทวารวดี ราวปีพุทธศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อย ถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ปี พบพระพุทธรูปนาคปกหินทรายหลายองค์ พระสังกัจจายหินทราย และพระพุทธรูปหินทรายปางต่างๆ ปัจจุบันถูกอัญเชิญขึ้นมาประดิษฐานไว้ที่วัดปากน้ำ นอกจากนั้นบริเวณดงคเนศยังพบกลุ่มใบเสมาหินทรายหลากหลายขนาด ตั้งกระจัดกระจายอยู่ตามป่า เสมาบางอันติดพลอยหลากสี ประดับประดาสวยงาม และยังได้พบโครงกระดูกคนโบราณ ชาวบ้านเรียกกันว่ากระดูกคนแปดศอก พ่อฐานจันทร์ได้สร้างธาตุบรรจุไว้ เรียกว่าธาตุคนแปดศอก สาม ยุคพระวอพระตา ตั้งเมืองดอนมดแดง ราวปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบเอ็ด ขุดพบหลวงพ่อเงิน พระพุทธรูปประจำกองทัพ พระวอพระตา ศิลปะเชียงแสน หลานช้าง ถูกฝังไว้ภายในกองหิน พบพระทองคำ พระบุกเงิน พระสำริด และพระผงว่านจำปาสัก และพระในรูปแบบอื่นๆอีกจำนวนมาก ปัจจุบันอัญเชิญมาประดิษฐานไว้ วัดปากน้ำ ซึ่งเป็นวัดประจำหมู่บ้าน
ไปขอพรแล้วอาจารย์เจพูดถึงพระพิฆเนศให้ฟังหน่อยว่า
ค่ะ
นิยามคำว่าพระคเนศวรหรือพระพิฆเนศของอาจารย์เจโดยเฉพาะของที่นี่นะ
ค่ะ
อาจารย์เจเนี่ยบอกหน่อยว่าพระพิฆเนศมีความสำคัญยังไงหรือที่นี่อาจารย์เจสัมผัสได้ยังไงครับ
อืม ใช่ จริงๆอ่าตั้งแต่ครั้งแรกที่มาณสถานที่แห่งนี้นะ
คือเคยมาแล้วใช่ไหม
ใช่ เคยมาแล้วเมื่อ สองถึงสาม
อ๋อ
ปีก่อนนะคะ แต่ว่าเมื่อมาครั้งก่อนๆนู่นน่ะแทบจะไม่มีใครรู้จักเลย จนกระทั่งปัจจุบันน่ะเวลาขับรถมาก่อนที่จะถึงเชื่อไหมคะว่ามีร้านค้าที่ขายของเพื่อสักการะบูชาอย่างองค์พ่อพระพิฆเนศเช่นพวงมาลัยหรือว่าจัดเป็นถาดไว้เลย
ครับ
มีอย่างกล้วย มีมาลัย มีนม มีน้ำ มีอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะต่างๆมากมาย
ครับ
แต่พอกลับมาครั้งนี้จะบอกว่าเหมือนวัดเนี่ยมีการพัฒนาไปมาก และที่สำคัญอ่ะผู้คนหลั่งไหลมาเยอะมาก
อื
ซึ่ง
ม
เรื่องลือในเรื่องของความสำเร็จความศักดิ์สิทธิ์นะคะผู้คนมาขออะไรกันบ้างหนึ่งโชคลาภใช่ค่ะ
ความสำเร็จศักดิ์สิทธิ์
โชคลาภหน้าที่การงานธุรกิจกิจการนะคะอย่างเมื่อกี้ที่เรามาเนี่ยก็ได้เจอเหมือนคณะญาติธรรมหรือว่าผู้คนที่รู้จักกันนะเขาก็บอกว่าตัวเขามาบ่อยมาแล้วขอพรก็สำเร็จเช่นกัน
อืม ครับ โอ้โหแล้ว
อืม
มาที่นี่เห็นเขาถือหลายอย่างมากอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ
มีเคล็ดลับไหมอาจารย์เจมาไหว้ท่านต้อง
อืม
มาลายกรหรือดอกดาวเรืองอะไรไหมที่นี่ต้องต้องต้องไหว้ด้วยอะไรบ้างอาจารย์เจ
ใช่ จริงๆ อย่างอาองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะถ้าถามว่าส่วนตัวปกติแล้วจะถวายด้วยอาดอกไม้อย่างมาลัยอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเป็นดอกกุหลาบก็ได้แต่ที่สำคัญก็คือกล้วยกับนมเนี่ยเป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้
อ
อย่างกืล้วยเนี่ยก็เป็นสิ่งที่ท่านโปรดปรานอย่างหนึ่งนะคะนมเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งความอุดมสมบูรณ์
ม ครับ
แต่เขาว่ากันว่าการขอพรพระพิฆเนศให้สำเร็จเนี่ยให้ขอพรอยู่สองวันก็คือวันอังคารกับวันพฤหัส
อืม อ๋อ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งวันอังคารเขาเชื่อว่าองค์พ่อพระพิฆเนศนะคะเสด็จลงมาประทานพรให้กับลูกหลานผู้ที่มีจิตศรัทธา
ครับ
ฉะนั้นถามว่าเออบางสถานที่เนี่ยเขาจะมีพระพิฆเนศเนี่ยไว้เป็นประธาน ซึ่งคำว่าพิฆเนศเนี่ยเหมือนที่รู้ก็คือนอกจากความสำเร็จ ท่านสามารถขจัดปัดเป่าปัญหาอุปสรรคต่างๆได้แล้วเนี่ยท่านเป็นตัวแทนแห่งปัญญาด้วยนะคะ
ครับ อืมเหมือนประถมบูชาเนาะ
อ่า ใช่ค่ะ
คือก่อนจะทำอะไรก็บอกกล่าวท่านก่อน
ใช่ค่ะ
โอ้ขอพรวันที่อาจารย์เจบอกเป็นเคล็ดลับนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ถ้าที่นี่อาจารย์เจที่นี่นี่แน่นอนว่าองค์รูปจริงท่านนี่
อืม
ไม่ได้อยู่ที่นี่นะอยู่วัดสุปัตในอำเภอเมืองจังหวัดอุบลนะท่านผู้ชมแต่ว่าปัจจุบันนี่เขาสร้างเป็นศาลแล้วก็มีองค์แทนท่านเป็นรูปสำริดทองเหลืองแล้วก็มีองค์ปูนนี่
ค่ะ ค่ะ อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเห็นคนนี่มาขอพรท่านเสร็จเขาใช้บทอะไรอาจารย์เจโอมศรีคเนสายยานมหา
ใช่ๆจริงๆอ่าถ้าถามว่าบทสวดขององค์พ่อพระพิฆเนศมีหลายบทเนาะบางท่านก็อ่าใช้โอมศรีคเนศายนมหาแต่ว่าที่นี่จะขึ้นต้นด้วยนโมก่อนเพราะอะไรเพราะที่นี่ก็คือเป็นเหมือนเมืองพุทธฉะนั้นถามว่าคำกล่าวอะค่ะทุกทุกบทอะศักดิ์สิทธิ์หมดเพียงแต่ว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจิตของเราอะในการตั้งจิตอธิษฐานให้นิ่งให้มีสมาธิในการอธิษฐานขอพรต่อองค์พ่อแล้วที่สำคัญคุณหนึ่งรู้ไหมว่าวันนี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นวันพิเศษเพราะวันนี้เนี่ยตรงกับวันอังคาร
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
วันอังคารเป็นวันสำคัญในการขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศ
อ๋อโอ้ขนลุก อือหือ
อืม
ดงคเนศวรหรือดงพระพิฆเนศหรือวัดป่าบ้านบากหรือวัดพระพิฆเนศนี่คนเรียกหลายชื่อมาก
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ผมเชื่อว่าแบบวันนี้ใครที่ได้ดูรายการเรานะจะต้องมาตามรอยที่นี่โดยเฉพาะ
อืม ใช่ค่ะ
สายที่เป็นบูชาองค์มหาเทพซึ่งเป็นความเชื่อนะท่านผู้ชมว่าผมเชื่อว่าหลายๆคนนี่นอกจากบูชาพญานาคในรายการเรานี่ไม่น้อยคนแหละต้องบูชาพระคเนศวรเพราะว่า
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
คนไทยเรานี่เขาเรียกว่าเป็นเทพเจ้าแห่งความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
แต่ที่นี่อ่ะอาจารย์เจพอมาแล้วมันมีตำนานดั้งเดิมด้วยว่าว่ากันว่าสถานที่แห่งนี้นี่นอกจากที่เราเล่ากันถึงการขุดพบพระคเนศวร
อืม ค่ะ
เขาบอกว่าทุกขึ้นสิบห้าค่ำ
อืม
ที่นี่มีดวงไฟลอยขึ้น
อ๋อ
บางครั้งจะมีไฟพระเนียงพุ่งขึ้นจากดินแล้ววิ่งหายเข้าไปในป่าโนนบกทางลงหาดบุ่งสาพังบางพุ่งขึ้นจากป่าโนนบกหายเข้าไปในวัดป่าพระพิฆเนศบ้างบางทีก็หายลงไปในหนองสะทั่งบ้างคนเฒ่าคนแก่บอกลูกหลานว่าปู่เพิ่นย้ายสมบัตินี้เพิ่นย่านค้นหาพ่อปู่ย้ายสมบัตินี้เพราะกลัวคนหาเจอใครเจตนาไม่ดีไม่มีบุญไม่มีบารมีคิดจะไปเอาสมบัติปู่หากไม่เจองูใหญ่ไล่ก็จะมีอันเดวายบกกันทุกคนตกถึงวันศีลวันพระมักจะเห็นแสงไฟเขียวเท่าลำต้นตาลพุ่งขึ้นจากโนนบกสว่างไสวมาทางวัดป่าพระพิฆเนศมองเห็นจากไกลได้ราวหนึ่งกิโลเมตรจากนั้นจะตามมาด้วยเสียงของทองคำใหญ่ดังสถานมาจากหนองสะทังในช่วงปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า หลวงปู่มหามงคลธรรมวัฒน์หรือยาทานจันทร์ หลวงตาจันทร์ได้ออกมาปรากฏเจริญวิปัสสนาในดงพระคเณศ เกิดเหตุการณ์เครื่องบินทหารสหรัฐอเมริกาตกบริเวณบ้านปากน้ำ ทหารสหรัฐอเมริกาได้พบพ่อฐานปรากฏอยู่ในป่าลูกเดียว ทำให้เกิดศรัทธาจึงขนอิฐหินปูนเหล็กทรายมาช่วยสร้างอุโบสถต่อมาท่านได้นิมิตว่าเจ้าที่ในดงพระคเนศให้ขุดหลวงพ่อเงิน และสิ่งของต่างๆขึ้นมาเก็บรักษาไว้
วันนี้ก็ได้พาท่านผู้ชมนี่มาขอพรองค์พระคเนศวรพร้อมๆกันเลย
ใช่ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าเข้ามาแล้ว เปิดโล่งนะ เป็นศาลที่
ใช่ค่ะ
อยู่ท่ามกลางป่าเขาที่เป็นเหมือนคำว่าดงคเนศจริงๆ
ใช่ค่ะ
ซึ่งบรรยากาศด้านในก็จะเห็น ญาติธรรมเอาทั้งน้ำมะพร้าวกล้วยน้ำเปล่าน้ำแดงนะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มีธูปเทียนนี่มาไหว้ควันธูปนี่หอมตลอดเลย
ใช่ค่ะ
แล้วความรู้สึกผมที่นี่โหผมรู้สึกว่าศักดิ์สิทธิ์มากอาจารย์เจ
อืม ใช่ค่ะจริงๆนอกจากความเย็นนะคะของป่าที่รายล้อมเนี่ยจริงๆในเรื่องพลังขององค์พ่อนะคะพลังญาณบารมีเหมือนที่อาจารย์ได้พูดถึงก่อนหน้านี้ถือว่าอยู่หนาแน่นมากๆซึ่ง
อืม
แม้กระทั่งที่นั่งอยู่ตรงนี้ค่ะทั้งด้านหลังมันรู้สึกว่าเหมือนเราได้สัมผัสพลังงานอะไรสักอย่างที่อยู่รอบตัวเราอยู่ตลอดเวลานะคะอืม
อืม อืม องค์พระคเนศวรที่นี่ก็จะมีสององค์ที่เป็นประติมากรรม
ใช่ค่ะ
ข้างบนนะครับเป็นองค์แทนท่านก็จะเป็นเหมือนสำริดทองเหลือง
อืม ใช่ค่ะ
นะครับเป็นท่าอ่าไม่รู้ว่าคณปติไหมหรือท่ายืนนะครับผมไม่รู้
ใช่ค่ะ ใช่ถ้าคณะปฏิจะเป็นสิบกรค่ะอ่าใช่อันนี้ก็จะเป็นปางยืนแล้วก็เป็นเหมือนอ่าปางนั่งนะซึ่งคุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าองค์พระพิฆเนศเนี่ยท่านมีเศียรเป็นช้างมีกายเนี่ยเป็นมนุษย์แต่สิ่งที่อยู่ในมือของท่านน่ะเช่นงาที่หักเนี่ยความหมายก็คือการเสียสละอ่าอย่างประคำของท่านก็คือความศักดิ์สิทธิ์ความสำเร็จอย่างดอกบัวเนี่ยเป็นตัวแทนแห่งสติปัญญาและความรุ่งเรืองเลยอืม
เอาสิบกร ครับ อืม อืม อืมก็ได้ขึ้นชื่อว่ามหาเทพแห่งความสำเร็จนะ
ใช่ค่ะ
ใครมาที่นี่ผมเชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์มากและวันนี้เนี่ยผมได้มาถึงสถานที่จริงอาจารย์เจที่เขาล่ำลือกันว่าปัจจุบันเนี่ยคนเดินทางไม่ให้สะไม่ขาดสายเลยก็เหมือนจริงๆว่าโอ้โหที่นี่ดูมีความขลัง
อืม ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทั้งๆที่เป็นสถานที่ที่บูรณะเพิ่งเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก
ค่ะ
ผ่านมาแค่สองปีแต่ปัจจุบันที่นี่นี่โอ้โหดูร่มเย็นแล้วก็ที่สำคัญนี่อาจารย์เข้ามาที่นี่อ่ะเวลาขอพร
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
อาจารย์มีเคล็ดลับในการตั้งจิตอธิษฐานไหมแบบขอพระคเนศวรมีวิธีไหม
จริงๆถ้าถามว่าส่วนตัวค่ะนอกจากเราจะเหมือนนำเครื่องสักการะบูชามาถวายเนี่ยส่วนตัวถ้าบูชาพระพิฆเนศอยู่แล้วอย่างที่บ้านนะจะมีปางคณปติที่เป็นสิบกรอย่างเงี้ยทุกครั้งเวลาขอพรก็จะจับกรของท่านแต่ละกรแล้วเราก็ตั้งจิตอธิษฐานขอพรต่อองค์ท่านนะคะ
อ๋อ อ๋อ
ซึ่งพรข้อแรกส่วนใหญ่ที่ขอเนี่ยด้วยความที่เราต้องประกอบสัมมาชีพหน้าที่การงานเนาะสิ่งที่ขออย่างแรกสำหรับตัวอาจารย์ก็คือในเรื่องของปัญญา ข้อต่อมาก็คือความเจริญรุ่งเรืองและที่สำคัญก็คือในเรื่องของทรัพย์สินเงินทอง
อืม อ๋อแล้วอาจารย์เจผมเข้ามาแล้วผมแอบเห็นบางท่านนี่ไปกระซิบข้างหนูอันนี้มีความสำคัญยังไงอาจารย์เจ
อืม ใช่ค่ะ ค่ะ จริงๆเนี่ยหนูลักษณะคล้ายๆเหมือนเป็นพาหนะหรือว่าเป็นสิ่งที่เหมือนเวลาเราขอพรต่อองค์พ่อพระพิฆเนศเนี่ยค่ะเราไปกระซิบบอกกับหนูเนี่ยลักษณะคล้ายๆเหมือนเร่งให้พรที่เราขอสำเร็จไวขึ้น
อืมเพราะท่านเป็นพาหนะ
อ่า ใช่ค่ะ
ของพระคเนศวร
ใช่ค่ะหรือว่าเป็นบริวารขององค์พ่อคเนศนั่นเองอืม
มีความสำคัญ อ๋อ โอ้ท่านผู้ชมมาในวันนี้ก็รู้สึกเหมือนมาเพิ่มพลังนะโดยเฉพาะสายมูแล้วก็สายพญานาคแนะนำเลยว่าวัดป่าคเนศวรหรือวัดพระพิฆเนศนี้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
เป็นหนึ่งอีกสถานที่ที่ผมหนึ่งนะครับอาจารย์เจเนี่ยบอกว่าพลังงานดีมาก
ใช่ค่ะ
ใครเข้ามาที่นี่ก็อาจจะได้ขอพรและเติมกำลังใจกลับไป
ใช่จริงๆด้วยรายการของเรานะคะเป็นรายการคนหัวนาคตามรอยพญานาคราชจริงอยู่ว่าวันนี้เรามาที่วัดบ้านบากดงคเนศนะคะมาขอพรองค์พ่อพระพิฆเนศที่อยู่ด้านหลังแต่เดี๋ยวครั้งต่อไปอ่ะพวกเราจะนำเรื่องราวของพระพิฆเนศกับพญานาคราชมาให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับฟังกันว่าจริงๆท่านก็เกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันด้วยนะคะ
อ่า อ๋อโอ้โห อ๋อโอ้โหนี่อันนี้ทิ้งเป็นปริศนาไว้ให้ท่านผู้ชมไปไปตามกันต่อนะครับวันนี้ก็แน่นอนครับการมาที่นี่ก็แน่นอนว่าที่นี่คือวัดวัดก็คืออารามสถานที่แห่งพระพุทธศาสนา
อ่า ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถึงแม้จะมีศาลาหรือศาลพระคเนศวรทุกท่านที่มาก็มาด้วยความสำรวมกายวาจาใจเพราะว่าคำว่าเทวสถานเก่าดั้งเดิมอายุเป็นนับพันๆปีแน่นอนว่าจะมีทั้งลูกขเทวดา
ใช่ค่ะ อืม อืม ใช่ค่ะ
ผู้ที่รักษาอยู่แน่นอน
ใช่ค่ะ
เขาบอกกันว่าที่นี่เฮี้ยนใครมาดีกลับไปได้ดีเลยอาจารย์เจ
ใช่ค่ะ ใช่จริงๆถ้าสมมติว่าเออใครที่แบบเราเป็นคนที่ปฏิบัติเนาะพอจะเหมือนสัมผัสอ่ะบางสิ่งบางอย่างได้บ้างอะเหมือนถ้าเราเดินไปนอกอารามแห่งนี้ค่ะนอกอ่าโบสถ์แห่งนี้หรือว่านอกปราสาทองค์พระพิฆเนศแห่งนี้บางท่านอาจจะรู้สึกสัมผัสถึงอีกพลังพลังในอีกแบบหนึ่ง
อื
ฉะนั้นถามว่าที่นี่เป็นดินแดนสัปปายะนะนอกจากมาด้วยความสำรวมแล้วก็เวลาตั้งจิตอธิษฐานเสร็จนะคะอย่าลืมนะฮะส่งบุญส่งกุศลให้กับดวงจิตดวงญาณพ่อแม่บรรพชนหรือว่าปู่ย่าตายายที่เขาเฝ้าอยู่ที่นี่ด้วยนะคะอืม
ม อืมงั้นผมต้องขอตัวท่านผู้ชมแล้วนะครับ วันนี้รายการก็ต้องขอตัวไปขอพรพระคเนศวรแล้วพาท่านผู้ชมเนี่ยขอพรให้สำเร็จทุกท่าน
อืม ค่ะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
เราจะไปสถานที่แน่นอนว่าต้องมีพลังงานดีๆแหละแล้วก็ที่นี่แน่นอนมีทั้งตำนานความเชื่อเก่าแก่ของชาวบ้าน
อืม ค่ะ ใช่แล้วมีหลักฐานด้วยนะอ่า
แล้วก็ อ๋อแล้วก็มีโบราณวัตถุ
ใช่ค่ะ
ที่ขุดพบอยู่จริง
ใช่ค่ะ
ถึงแม้วันนี้เราจะไม่มีโอกาสเจอองค์จริงก็ตามแต่ว่า
ใช่ค่ะ
ก็เปรียบกับสถานที่ที่มีอยู่จริงในอดีต
ใช่ค่ะ
ที่ต้องบอกว่าบรรพบุรุษของเราได้
สร้างไว้
สร้างไว้
อืม
แล้วยังมีนัยยะด้วยว่าที่นี่เนี่ยเหมือนเป็นแหล่งกำเนิดของชนชุมชนของชาวชาวจังหวัดอุบลด้วยซ้ำนะครับที่
อ๋อ
มีความสำคัญอย่างมากท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
วันนี้ขอบคุณนะครับ อย่าลืม Subscribe กดติดตามหนึ่งนาคาอาจารย์เจไว้ด้วยนะครับ แม้วันนี้จะไม่มีตำนานพญานาค แต่วันนี้เราพาท่านผู้ชมนี่มาหาศาสตร์แห่งความสำเร็จศาสตร์แห่งปัญญา
ใช่ค่ะ ศาสตร์แห่งความรุ่งเรืองนะคะอ่า
แล้ว อ๋ออาจารย์เจให้พรหน่อยใครที่ดูคลิปนี้ทิ้งท้ายอืม
ใช่ค่ะ วันนี้นะคะ ท่านใดก็ตามที่ได้รับชมคลิปนี้นะคะก็ถือว่ามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะก็ขอให้พรอันใดก็ตามที่เราสองคนตั้งจิตอธิษฐานต่อองค์พ่อพระพิฆเนศที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเราขอพรเช่นไรขอความสำเร็จเราปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้คุณผู้ชมนะคะสำเร็จด้วยกับพวกเรานะคะสาธุค่ะ
สาธุครับสำเร็จสำเร็จสำเร็จเจอกัน อี พี หน้าครับสัจจะนาคานาคีจะย้ำกำดีขอคำจุนพระศาสนาสืบไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
ขอคำจุนพระศาสนาสืบไป